3 2 1
อุ้ย
หนูรับเลยนะ
ได้เลยครับ
พราวนะคะ
จูเนียร์ครับผม
ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ห้อง Maison de Style ความจริงอะเรามากันบ่อยมาก ก็บังเอิญเจอกันบ่อยด้วยที่ Emporium EmQuartier นะคะ
ใช่ ถูกต้อง คือเราเป็น fashion icon อะเนาะนี่ออกตัวแรงออกตัวแรงไม่ใช่ไหม
นี่ ยังไม่กล้าพูดเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ดู IG เราหลายคนถามว่ามุมไหนเดี๋ยวเราอาจจะต้องมีคลิปหน้าเราแบบว่าพาไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
หามุมถ่ายรูป
ตึกเอ็มโพเรียมเนี่ยบอกเลยนะครับอยู่เกาหลีเลยอะ lighting ของเขาเนี่ยสวยมาก
ถ้าของพาวง่ายง่ายสุดเลยคือมันจะเป็นซอกค่ะซอกข้างข้างร้านพราดาแต่ว่าถ้าเกิดช่วงเวลา4 โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยนะคะต้องไปที่ซอยข้างๆจะทางที่รถเข้าอ่ะมันจะมีเป็น
ดูเป็น street หน่อย
ดู street หุยพี่จูจะแบบหนักหนักหนัก
อุ้ย <laughs> ทำไมคุณออกตัวก่อน
ไม่ใช่ เดี๋ยวสิ
ด้วย
พี่จูดูหนักเรื่องรองเท้าแบบ sneaker พาวบอกความจริงพาวชอบน้อยนะเพราะว่าเขาชอบน้อยนะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยจริงๆจริงๆ
ไม่จริงหลังกล้องใส่หัว
เอาจริงๆนะเราก็จะดูอะไรที่มันดูใส่ได้นานๆใช้ได้นานๆเช่นรองเท้าอ่ะอันนี้เป็น
เช่นรองเท้าคู่นี้ถูกต้องไหม
loafer Celine ที่เป็นตัวคลาสสิกของเขาใช่ไหมก็คือใส่ได้ยาวๆอะไรเงี้ยแล้วแบบอ่ะสมมติของใหม่นางมา
เราก็ต้องไหม
ของใหม่นางมา
ถ้าของใหม่เราต้องไหม
อันนี้ก็น่าสนใจนะ เสียงสั่นเลย
เมื่อกี้อีกเสียงหนึ่งนะครับนี่เป็นเสียงสองแล้วอะ
ดูออกเหรอคะ
มาผมแล้วครับไม่ค่อยมีกฎอะไรครับหมายถึงว่า
แปลว่าช็อปหมดเลย
มีอย่างเดียวก็คือกดโทรศัพท์แล้วก็ช็อปเลยทันที
เนี่ย
หรือไม่ก็มาก็กดตังค์แล้วก็รูดเลยอะไรเงี้ย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้อง Maison de Style นะคะซึ่งในนี้เนี่ยเป็นของใหม่หมดเลยเป็น new item new collection Spring Summer 2021 ที่ Emporium และ EmQuartier เนี่ยจัดไว้ให้เรา
คือไม่ต้องไปเดินในช็อปแล้วให้ปวดหัวเพราะเขาเลือกสิ่งที่ดีมาให้แล้วนะครับผม
ไม่ต้อง ใช่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แล้ว
ไปดูดีกว่า
ดูดีกว่ามันเหมือนแบ่งไว้เป็นโซนผู้หญิงผู้ชายเลยนะ
คุณเดินหนีผม
อ้าวเหรออ่ะโทษ
<laughs> คุณเดินไปแบบ ผมรู้เลยว่าคุณจะเลือกตัวไหน
ต้องมาตามแรงดึงดูด เราดูกันเร็วๆมาว่ามีแบรนด์อะไรบ้างตรงนี้นี่อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าแบบแบรนด์โปรดที่พาวช็อปบ่อยมากเลยนะโซดาสีสวยมาก
นี่ เอาเป็นว่าต้องอยู่ราวตรงเนี้ยผมว่าเป็นคุณหมดเลยอ่ะนี่นี่นี่อุ้ย
ส่วนผู้ชายก็ นี
บีม่ส์
บีมก็ช็อปบ่อยไงต่อดีโอ้ Celine อันนี้สวยมากเลยอะสวยมากเลยเสียงหนูเปลี่ยนเนาะหนูรู้สึกเหมือนกัน
<laughs> นี่ก็ Celine ผมอะสังเกตหลายทีแล้วเวลาแบบผู้หญิงจะซื้ออะไรอะผู้หญิงจะบอกว่าอุ๊ยอันนี้น่ารักคำว่าน่ารักเนี่ยเสียตังค์แน่นอน
น่ารัก <laughs> เหรอ
<laughs> จริงๆแฟนผมบอกว่าน่ารักปุ๊บเนี่ยเตรียมตังค์เลยมาแล้วต้องเสียตังค์
เตรียมเลย ตังใครตังพี่จูหรือตังหนูนะ
<laughs> ตังค์ผม
อ๋อเนี่ยไงตัวอย่างที่ดีพี่จูเราซื้อเองเราต้องซื้อเองเขาไม่ซื้อให้เราเลยพี่แทน
ตอนนี้เขางอนนะคุณแทน
พี่ จูซื้อให้หนูนานะฝากบอกพี่แทนหน่อย
อุ๊ยอุ๊ย
หนูรับเลยนะ
ได้เลยครับ
โจทย์แรกนะคะ Fashion Challenge ให้ทั้งคู่เลือกของให้กัน2ชิ้น
งั้นผมให้คุณพาวก่อนเลยอะ
อันนี้ได้ไหมเราชอบอันนี้อ่ะอันนี้ค่ะสั่งตัวให้พี่จู คือเรารู้สึกว่ามันหลากหลายดี ตัวนี้ใส่สบายๆแต่ตัวนี้ก็ดูใส่สบายเหมือนกันแต่ว่าน่าจะสนุกถ้าไป match ต่อได้อะไรอย่างงี้
ของพาวนี่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันไม่ได้ยากที่คิด <laughs> เอา item ที่เขาแบบ ไม่น่าจะเคยใส่ดีกว่า นี่ของ Bottega นะครับ สีนี้น่าจะสนุกในการ match แน่ๆนะฮะ เผื่อไว้หนึ่งอัน เพราะว่าลุคนี้ไม่รอดมาเอาลุคนี้แทน
3 2 1
เฮ้ยดูเป็นทางพี่จูอ่ะ อันนี้ดูเป็นทางพี่จู อันเนี้ยคืออะไรอ่ะ หนูหันได้ไหมอ่ะ อ้าวพี่จูสลับเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่เหมือนเดิม
อ้าวเหรอเมื่อกี้
อันนี้
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่ะ
จะสุดราวอยู่แล้ว
สุดราว
<laughs> มีอยู่ไม่กี่ตัวที่เราใส่ได้ นี่น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น
อ่ะหนูว่าอันนี้น่ารักเซตนี้น่ารักเข้าไปลองค่ะ
นี่ไป น่าจะเอาเป็น blazer ของ Celine เพิ่มเข้าไปนะครับ
นี่ค่ะ
เฮ้ยได้
ได้ไหม ได้นะ
ตริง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 
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
ดู colorful เหมือนกันนะ อันนี้
ใช่หนูอยากเล่นสีให้มันสีสัน
กระเป๋าใบเล็กๆ เอาไว้ห้อยคอน่ารักนะครับ
เฮ้ยกระเป๋าน่ารักคืออันนี้มันดูเป็นยูนิเซ็กซ์มากอะดูแบบผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ใช่
น่ารักนะ
เนี่ย
การแสดงน่ารักมัน
แน่
genderless แล้วอะไม่ได้ว่าแบบกระเป๋าใบนี้สำหรับผู้หญิงกระเป๋าใบนี้สำหรับผู้ชายอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
อ่ะผมวางไว้ก่อน
ใช้ได้หมด
อย่างที่บอกครับ นี่
เฮ้ยได้ไหมคะอ๋อไม่มีกล้อง
นิดนึง ด้วยความสนุก <laughs> เอากูกล้องไปแพนรับพาวเร็ว
พูดตั้งนานไม่มีกล้อง เมื่อกี้พูดคนเดียวตั้งนาน อ๋อกล้องไม่อยู่กล้องถ่ายพี่จูอยู่ค่ะ
<laughs>
เราว่าก็ค่อนข้างลงตัวในแบบของเรา แต่อันนี้มันมีความพาสเทลแล้วเลยอยากเติมพาสเทลเข้าไปอีกมาแรงเฮ้ยรอแล้วเหรอ
นั่งรอแล้ว
เดี๋ยวสิ
<laughs> เยี่ยม
ผู้บอ
ฮะ
ผู้บอท่านหนึ่ง
ผมก็เป็นผู้บอกเหมือนกันนะอยู่ข้างๆ
มา1 2 2
ผมหันไป ผมก็นึกว่าผมแบบส่งแอ t ติจูดไปแรงแล้วคุณพาว ไปซีทีดิผม
จริงเหรอ หนูว่าหนูก็ยืนง่ายๆนะ
ไม่เอา
แมว
ได้แมวอีกแล้วค่ะ
มาอีกแล้วอันนี้ print on print
สบายแหละเพราะว่า
ได้1 นาทีนะคะ
1 นาทีอ่ะจับเวลาเลยค่ะ
หนึ่งนาทีเหรออ๋อนี่จับเวลาครับ
เฮ้ยกระเป๋ามันน่ารักอ่ะ มีน้ำหนักเบาด้วยนะด้วย
เวลาจะหมดแล้วเร็ว
อ๋อขายของโอเคโอเคเอาวางของก่อนวางของก่อน บีนตอนนั้นมันพรินท์ชัดมากเลยอะ
เราได้แล้ว
สูเราเริ่มจากทาท่านสีแดงค่ะอ่ะหนูได้สองอันหนึ่งจะเรียบเรียบอ่ะ
ไม่ต้องคิดมาก <laughs> เครียดเฉย
เฮ้ยเครียดเลยอ่ะเครียดเลยอ่ะเอ้ยหนูเอาตัวนี้ตัวนี้
เร็วครับ 5 4 3 2 1อ่ะหมดเวลา
นี่นี่อ่ะ ได้ละ จะรอดไหมไป พร้อมค่ะ เลือก prop ละ อยากให้มันดูเยอะไปอีกถือหมอนจากโมทีฟอันนี้ไปเลยรองเท้าเพราะอยากให้เป็นอย่างนี้ไปเลยอะหรือว่าหุยเพราะว่าอันนี้ลงตัว
นี่คือประมาณ5 ชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิยังไม่จบสิ
นี่ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่มีกระเป๋าเลย
อ่ะ เขาบอกว่าใบนี้นะฉันต้องมี
น่ารักใบนี้ทรงคุณค่ามากเป็นงาน
ครับ
craft ที่แบบคือปกติเขาอาจจะเป็นการพิมพ์ใน canvas เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ค่ะใบนี้เนี่ยเขาจะเป็น canvas มาก่อนแล้วก็ปักทีละตัวปักโลโก้ทีละตัวมีความจำเป็นนะ
กรีดกราดนะอันนี้มีความจำเป็น
แต่หนูเป็นคนพอประมาณ
หลายคนสงสัยคุณซื้อของบ่อยไหม
หนูว่าหนูเป็นคนกลางๆนะซื้อกลางๆไม่ได้บ่อย
กลางๆนี่หมายถึงว่าอาทิตย์หนึ่ง1ชิ้น โกหกตัวเองไม่เป็น <laughs> ขยี้มากเลยนะเหมือนคุณอยากได้มากเลยนะ
หรอ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆยากแต่พอยังไม่เรียบร้อยอันเนี้ยมาลองถือเรายังไม่ได้เลือกเลย
มีอะไรฝากไปถึงแบรนด์ไหมครับ โอ้ผมนึกว่าเสร็จแล้วนะเนี่ย
หนูยังไม่เสร็จที่มันการแสดงกว่านี้หน่อยเพราะชุดหนูมาขนาดนี้ละ
เป็นเรื่องปกติครับทุกคนเป็นเรื่องปกติผู้หญิงนะครับกับการแต่งตัวต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ
เฮ้ยก็ได้นะ
feel เหมือนเป็นแฟนเขาแล้วก็มารอแฟนช้อปปิ้งอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าก็
นี่เห็นไหม
มันมีหลายอย่างที่ดี
มันก็ต้องมีอีกนิดนึงไง
อ่ะถึงเวลาพี่จูเลือก
นี่ก็ได้นะ
เน้นสีเหลืองไปเลยเพราะว่าเข้ากับชุดข้างในดูมีความแบบ street ได้
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่แบบว่าได้แหละได้
ถ้าเราไม่ใช้ได้อยู่ใช้คำว่าอะไร
ได้จ้ะ
<laughs> ได้เกียรติกว่าอันนี้
อ๋อเหรอขอโทษลูก
blazer เชิ้ตข้างในแล้วกางเกงเป็น Beams หมดเลยนะครับผมหมวกด้วย
บีม หมวกบีมเหมือนกัน
บีม ใช่ครับกระเป๋าเป็น Bottega นะครับผมนี่
โอเค
อ่ะคุณ
มาดูชุดพาบ้างยังไม่ได้แบบว่าอวดเลยว่าเราใส่อะไรทั้งเสื้อตัวในเสื้อตัวนอกแล้วก็กระโปรงจากโซดาค่ะเรา
ครับ
match nano bag นะคะจาก Loewe ใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็นรองเท้าส้นสูงสีเหลืองแล้วก็มีคริสตัลนะคะจาก
รองเท้า
Dolce & Gabbana ค่ะ
มาถึงที่ก็ต้องช็อปใช่ไหมพอช็อปตอนนี้เขามีโปรดีมากคุณพาวเมื่อเราซื้อ 20,000 บาทเราจะได้ voucher 1,000 และ voucher สูงสุดคือ
หุย
10,000 บาท
แต่ว่าหนูรู้มาอีกว่าเขามีโปรบัตรเครดิตด้วยก็คือแต่ละบัตรก็คือแล้วแต่เลยใครใช้บัตรอะไรก็ดูที่ร้านได้ที่ store ได้ว่าลดเท่าไหร่
อีกโจทย์หนึ่งจะยากขึ้น
มียากกว่านี้เหรอคะมีชิ้นเดียวกันให้เราใส่เหรอคะจริงเหรอจะได้เหรออ่ะลอง Celine white jean
สีขาว
สีขาวคือตัวนี้เหรอเป็นคู่หลอดพี่จู
นี่ปะ โอ้ challenge ผมมากเลยอันเนี้ยสุดๆบอกเลย
ได้ ลองดู
เอ้ยได้อยู่ป่ะ
ทรงนี้พอก็ใส่ได้ด้วยเอาไปลองเปลี่ยนกันค่ะ
อ่ะโอเคครับให้มันดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปเลยนะผมว่าเอาเสื้อยืดกับ Loewe มาใส่อันนี้ก็ได้นะ พริง เรียบร้อยครับผมอ่ะมันต้องเพิ่มความสนุกด้วยการใส่ accessory เข้าไปนะครับผม Loewe นะครับนี่ดีกว่านี่ complete look ครับรอดไหม <laughs> เอ้ยสนุกเหมือนกันนะเพราะมันเป็นยูนิเซ็กไง
ข้างบนภาวะเป็นสีสีน่าจะสนุกกว่าขอลองอันนี้ก่อนใส่เป็น2ชั้นเพิ่มแบบความสนุกอะไรอย่างนี้เราใส่เป็นเชิ้ตสกอตข้างในใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนิดก็ยังเห็นเป็นโลโก้อยู่นะคะอยากลองเป็นโลเฟอร์ Celine อันนี้คู่ใหม่เราว่าก็น่าสนใจอันนี้มันก็ chill ดีนะแต่อยากลองสีสีเราว่าอันนี้ได้เฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ลงตัวน่ารักเหลือกระเป๋า ใบโปรดของเราเองดีกว่าโอเคค่ะพอได้ลุคนี้แล้วค่ะ total look ของพราวนะคะก็ข้างบนนะคะ2ชิ้นบนเสื้อเชิ้ตนะคะแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยเป็นจาก Loewe ค่ะแล้วก็กางเกงนะคะเป็นคูลอตจากเดนิมค่ะรองเท้าค่ะเป็นของ Bottega นะคะแล้วก็กระเป๋า Chanel ค่ะได้ลุคนี้
ผมยังไม่มีเลยอ่ะ <laughs> ยืมถือหน่อยได้ไหม
พี่จูก็ต้องมีนะอันนี้
สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายอะครับ
สุดท้ายอะคะ อ่ะพี่จูอ่านเลย
challenge ที่ 4 นะผม Color to Max นะครับผม
ใครสีเยอะที่สุดแล้วดูมีเงาคือชนะไป
ชนะคือได้ voucher ไหมคะ
เฮ้ย <laughs> ทำไม
ได้ไหมคะต้องมีแบบ
คุณ คาดหวัง voucher หรอครับ
คาดหวังนะ
คาดหวังนะฮะ
ไปค่ะ
ไปวิธีการเลือกเสื้อผ้าอาจจะไม่ต้องเริ่มจากการที่ดูเสื้อหรือว่ากางเกงเลยผมว่าเลือกจาก accessory ก็ได้นะครับผม
หยิบก่อนแล้วนะคะ
เริ่มจาก <laughs> นี่เริ่มจากอันนี้พอเราสตาร์ทใบนี้ปุ๊บแล้วก็เลือกเสื้อผ้ามา
หยิบหนึ่ง
match ต่อ
หนูอยากลอง <laughs> อันเน้นสวยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเติมสีเอา
เครียด
หมายถึงได้แหละ
<laughs> อันนี้ศูนย์รวมแม่สี
ออมให้พี่จูละกัน
เกลียดคำว่าออกให้พี่จูผมรู้สึกแพ้แต่ยังไม่เริ่ม
เหรอ
เฮ้ยตัวนี้ดีกว่านะผมว่าตัวนี้ดีกว่าสวยกว่า อะไรก็ได้ตอนนี้ เป็นยังไงคุณสวย
อันนี้มาโชว์เฉยๆว่าตรงนี้น่ารักว่าแบบข้างบนน่ารักแต่เรายังไม่จบค่ะเราต้องใส่ตัวนี้
นี่มี2สีนะคุณเขาบอกว่าเอา สีเยอะๆ
พี่จูตอนนี้พี่จูมีกี่สีแล้วคะ
เอาเล็กๆน้อยๆแล้วก็นับเนาะ
นับได้ หกเลยเหรอ
7
มันหกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เติมรองเท้าหุยเราใส่อันนี้ได้ปะ
ไม่ต้องใส่ มันไม่จำเป็น
เอามาลองก่อนว่าแบบสามารถทำอะไรกับเขาได้บ้างใส่ให้สีเยอะกว่าพี่จูแค่นั้นเลย
เอาพูดตรงๆเลยผมจะเอาอะไรไปชนะเนี่ยดูด้วยตาเปล่ารู้สึกว่าโอ้โห เริ่มจากที่คาดผมข้างบนก่อน
สีฟ้า
สีฟ้าหนึ่ง มี
แดงนี่เฉดเดียวกันไหม
เขาถามผมว่าแดงเฉดเดียวกันได้ไหม10แล้วรองเท้า
11
11
อ่ะจบแค่นี้ก็ได้อ่ะตาพี่จูยังไม่หมดนะ
7
เปลี่ยนเขาซะหน่อยนะเพิ่มสีหน่อย
9ผมใส่หมวกก็อีก
แหมเราต้องดูด้วยนะว่ามันเข้ากันหรือเปล่าอ่ะแฟชั่นโอเค
จบ11สีเท่ากันเราถือว่าการ11เท่ากัน
อ่ะเท่ากันอยู่เป็นพี่จู โอ้ยลองดูดีกว่าว่า total look ใครใส่อะไรบ้างใครก่อนเนคไทจากบีมนะคะแล้วก็แจ็คเก็ต
อ่ะ
Bottega นะคะเดรสตัวนี้ของโซดาค่ะแล้วก็ที่คาดผม Prada กระเป๋า Fendi นะคะแล้วก็รองเท้า Bottega ค่ะ
ผมหมวก COS นะฮะกระเป๋าของ
อือฮึ
Bottega
ค่ะ
เสื้อ COS นะครับแล้วก็เสื้อตัวข้างในเนี่ยก็เป็นของ Loewe เข็มขัดของ Bottega ครับกางเกงของ Beams นะครับแล้วก็รองเท้านี่ของ Fendi ครับผม
เป็น total look ของเรานะคะในโจทย์ Color to Max คือเอาจริงถ้าเราซื้อทั้งลุคเนี้ยคือมันมูลค่าเยอะมากนะถ้าเกิดซื้อที่ Emporium หรือ EmQuartier เนี่ยก็จะได้โปรโมชั่นที่ดีมาก
ครับ คือว่าซื้อ 20,000 บาทนะผมได้ voucher คือ 1,000 บาท
ค่ะ
และ voucher สูงสุดคือ 10,000 บาทนะทุกคนตลอดเดือนมีนาเลยนะครับ
ใช่ก็คือซื้อได้ทุก store ของ Emporium EmQuartier เลยเรานะคะยังสามารถใช้โปรบัตรเครดิตด้วยคือเหมือน voucher มันเหมือนเป็นกำลังใจให้เราได้ไปซื้อชิ้นอื่นต่อไปเราก็เลยชอบ
จริง
voucher มากเราอยากได้ค่ะ
จริง นี่มีอีกหนึ่งแคมเปญที่อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกัน
คืออะไรอ่ะ
Street Snap ครับทุกคน
อ๋อ
คือให้ทุกคนเนี่ยแบบถ่ายรูปกับ Emporium EmQuartier
ไปหามุม ดูคือมันมีมุมที่แบบซ่อนอยู่ที่มันดูแฟร์ดูเก๋อยู่
ซึ่งพวกเราก็ถ่ายไปเยอะแล้วก็สามารถไปดูใน IG เราได้
ไปดูได้เลยแล้วก็อยู่ที่นี่เยอะก็ถ่ายไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็พอถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืม
ใช่ครับผม
#MFashionIcon นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดทีมงานชอบนะคะก็จะได้รับ voucher ด้วย
ถึง
ตลอดทั้งเดือนมีนา
โอ้โห
มาได้เลยมาแต่งตัวกันให้สนุกที่สุด แล้วก็มาถ่ายรูปกัน แล้วก็อย่าลืม #MFashionIcon ค่ะ ดูรายละเอียดได้เลยที่ Facebook นะคะ Emporium EmQuartier IG Emporium EmQuartier นะคะ แล้วก็หรือว่า add Line แอดถามได้เลยที่ @mdistrict ค่ะ ถึงเวลาละที่เราต้องเลือกของกลับบ้าน
ทำงานแลกของ
ถูกต้องประจำเลยมาที่เนี่ยทำงานแลกของตลอดนี่คือเรื่องจริง
อยากให้ทุกคนมาสนุกสนานกันในการแต่งตัวนะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ